ครับ วันนี้ก็นำพระยี่ห้าพุทธศตวรรษนะครับ พระอาจารย์คลังแสง สำนักสงฆ์เขากุดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ เรื่องของแม่พิมพ์นะครับ รายละเอียดนะครับ ดูบัว ดูจีวรนะครับ หน้าองค์พระนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่แล้วข้างหลังก็จะเป็นบัวอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ยันนะครับ องค์นี้นะฮะ ถือว่าเป็นพระที่สร้างออกมาได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลองเราส่องดูใกล้ๆนะครับ ส่องดูใกล้ๆนะฮะ นี่นะฮะ ประณีตมากนะครับ เป็น เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามมากทีเดียวเลยนะครับ พุทธศิลป์ที่สวยงามมากเลยนะฮะ นะครับ ดูนะครับ ทั้งด้านหลังและด้านหน้านะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามนะฮะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ที่เป็นเนื้อผงนะครับ อยู่ในทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ สวยงามมากครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ลองหาเก็บสะสมไว้นะครับ ขอบคุณครับ